ขอเชิญคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อขึ้นเวทีครับ พี่น้องครับผมณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับ เดินทางมาพบกับพี่น้อง ที่จังหวัดอุบลราชธานีเดชอุดมที่นี่ เดินทางมาหาเพราะคิดถึงแล้วไม่ใช่คิดถึงเปล่าๆนอกจากคิดถึงแล้วจะมาชวนพี่น้องเอาคุณสราวุธของเราเนี่ยเป็นผู้แทนในสภาเนี่ย มากับคณะของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับพี่น้องครับ เมื่อวานลงไปพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นราธิวาสยะลาปัตตานีผมก็ไปชวนคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่าให้เลือกพรรคเพื่อไทยให้ถล่มทลายทางโน้นเขาถามมาว่ามาบอกชาวปากใต้ให้เลือกชาวปากใต้ตกลงใจแต่ให้มาถามคนอีสานหน่อยว่ายังรักเพื่อไทยอยู่ไหม ยังรักอยู่บ่ แมนบ่ พี่น้องที่เคารพครับผมก็ยืนยันไปอย่างนั้นแล้ว ให้3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาได้สบายใจว่าอุบลเที่ยวนี้ยกจังหวัดแน่นอนถูกไหมครับ ผมนัดกับคุณสราวุธไว้แล้วครับ ว่าเที่ยวนี้หลังการเลือกตั้ง3 กรกฎาคมผมอยู่ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับ9ยังไงเที่ยวนี้ก็คงจะเป็นผู้แทนกับเขามั่งละ ก็นัดกันไว้แล้ว ว่าผมเป็นผู้แทนแล้วให้คุณสราวุธได้เป็นผู้แทนเนี่ยวันที่ประธานสภาเขาเรียกประชุม ไปโหวตนายกรัฐมนตรีจะนั่งติดติดกันให้เขาถ่ายออกทีวี พอเขาบอกว่า ให้ใครลุกขึ้นขานชื่อนายกพอบอกณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผมก็ยกมือบอกยิ่งลักษณ์ชินวัตรพอบอกวราวุธก็ยกมือบอกยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องเอาแบบนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องช่วยกันนะครับ ถ้าพี่น้องไม่ช่วยแล้วหนูจะอยู่กับใคร พี่น้องที่เคารพครับ การเลือกตั้งเวลานี้ เหลืออีกเพียงไม่กี่วันแล้วครับถือว่าโค้งท้ายๆอย่างแท้จริง นับไปนับมาขอบคุณมากครับ สำหรับสร้อยคอทองคำ เหลือเวลาประมาณ20วันเท่านั้นเอง ที่จะถึงเวลาที่คนไทยทั้งประเทศ จะได้ตัดสินใจกำหนดอนาคตกำหนดชะตาของประเทศไทย พี่น้องครับพรรคเพื่อไทย เสนอตัวคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร คนนี้แหละครับจะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้เป็นนายกจากการสนับสนุนของประชาชนของเราถ้าจะได้เป็นนายกต้องมาถูกต้องตามกติกาต้องให้ประชาชนเลือกมาครับไม่เหมือนของพรรคประชาธิปัตย์นายชุมพลศิลปอาชาหัวหน้าพรรคเพื่อไทยชาติไทย เขาบอกว่า มีพลังอำนาจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ บังคับพรรคร่วมรัฐบาลให้ไปยกมือสนับสนุนนายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีในคราวที่ผ่านมา ผมจึงบอกพี่น้องว่า สู้กันตามกติกาเถอะครับแพ้ชนะให้ฟังเสียงประชาชนบ้านเมืองมันจะได้ออกจากความขัดแย้งเสียที แต่ดูฝ่ายตรงข้ามเขาไม่เป็นอย่างนั้นผมออกโทรทัศน์กับนายชำนิเมื่อวันก่อนพี่น้องที่เคารพครับถามชำนิว่าผมชนะคุณทำยังไงชำนิบอกคุณชนะผมก็ตั้งรัฐบาล ถามว่าแล้วถ้าคุณแพ้คุณทำยังไงชำนิบอกถ้าผมแพ้ผมก็ตั้งรัฐบาล ผมก็บอกว่าถ้าแพ้ก็ตั้งชนะก็ตั้งยังไงคุณก็จะตั้งไม่ฟังเสียงประชาชนเลยคราวหลังไม่ต้องเลือกตั้งแล้วครับใครจะเป็นนายกยื่นซองประมูลเลยดีกว่า ก็จะต้องเลือกตั้งกันทำไมให้ประชาชนมาฟังปราศัยกันทำไมเพราะในเมื่อคุณไม่เคารพเจตนารมณ์ของประชาชนแต่พรรคเพื่อไทยไม่เป็นแบบนั้นพี่น้องที่เคารพครับเราเดินเข้าหาประชาชนด้วยนโยบายเราเดินด้วยความมุ่งมั่นเราเดินด้วยความตั้งใจทีแรกคุณยิ่งลักษณ์เปิดตัวคนเขาก็ประมาทครับ บอกว่ายังใหม่บอกว่าไม่มีประสบการณ์บอกว่าชนะยังไงก็เป็นนายกไม่ได้ปรากฏว่าพอเดินไปเดินไปโพขึ้นทุกวันพี่น้องดูทีวีไหมโพขึ้นทุกวัน ของเราโพขึ้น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 ของอภิสิทธิ์โพลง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  และพอของเราเริ่มโพขึ้นพรรคร่วมเริ่มออกอาการแล้วนะครับพี่น้อง คุณบรรหารแกนั่งดูอยู่นานครับพอเห็นของเราขึ้นขึ้นขึ้นทุกวันบรรหารมาก่อนเพื่อนเลยคือบรรหารนี่ตัวแกสั้นครับแต่ตาแกยาว แกออกมาบอกเลยว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์เป็นดอกไม้ในแจกันบรรหารขอเป็นใบเฟิร์นครับ พอบรรหารขอเป็นใบเฟิร์นสุวัจน์ได้ยินอย่างนั้นก็บอกว่าสุวัจน์ขอเป็นหินเขียวรองแจกัน พอบรรหารจะมาสุวัจน์จะมาเนวินทำท่าจะถลาเข้ามาท่านไม่ต้องห่วงครับบรรหารเป็นใบเฟิร์นเสียบแจกันพอไหวสุวัจน์เป็นหินเขียวรองแจกันพอได้แต่ถ้าเนวินมาผมจะเขวี้ยงด้วยแจกันพี่น้องครับไม่ต้องห่วง ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าของเราเนี่ยโอกาสเข้าเส้นชัยอยู่รำรอพี่น้องครับขณะนี้หายใจใกล้ใกล้เส้นชัยเข้าไปทุกวันเพียงแต่ว่าอย่าประมาท บางคนบอกว่าโพนำแล้วโพขาดแล้วต่อไปนอนบ้านไม่ต้องหาเสียงไม่ได้วันนี้ยังไม่ได้สักคะแนนเลยครับเพราะเขายังไม่ให้กา เพราะฉะนั้นต้องเดินครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชาวเขตนี้ก็ต้องเดินช่วยหาเสียงให้คุณวราวุฒิทุกวันเต็มที่ช่วยหาเสียงให้พรรคเพื่อไทยทุกวันเต็มที่แล้วอย่าไปแบ่งนะครับ ได้ข่าวว่ามีผู้แทนบางพรรคสสผู้สมัครครับ ผู้สมัครบางพรรคจะเริ่มเดินบอกชาวบ้านแล้ว บอกว่าพรรคเลือกเพื่อไทยไปเถอะไม่เป็นไร แต่ว่าคนน่ะขอไว้ก็แล้วกัน ไหนๆก็จะไปร่วมรัฐบาลกันอยู่ดีพรรคเลือกไปเถอะเพื่อไทยคนขอไว้แล้วผมจะไปร่วมรัฐบาลพี่น้องอย่าไปเชื่อไอ้ประเภทเนี้ยอย่าว่าแต่ต่างพรรคเลยสมัยก่อนเนวินอยู่พรรคเดียวกับเราหน่อยแน่ยังผ่าท้องหนีตามชายชูไปได้ ไอ้นั่นลูกในท้องแท้ๆครับยังหนีตามเข้าไป และไอ้ประเภทลูกนอกไส้นี่อย่าไปเชื่อ ไม่มีแล้วครับ ถ้าต้องการยิ่งลักษณ์ให้เลือกพรรคเพื่อไทยต้องการนโยบายทักษิณให้เลือกพรรคเพื่อไทยอยากเดินตามแนวทางประชาธิปไตยให้เลือกพรรคเพื่อไทยให้โอกาสให้อนาคตให้ความสุขของประชาชนกลับมาเพื่อไทยอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีพรรคอื่นไม่มีสาขา พี่น้องที่เคารพครับ ผมเรียนพี่น้องว่า เรามานี่ไม่ใช่มาขอคะแนนเปล่าๆครับ แต่มาด้วยนโยบาย มาด้วยความจริงใจที่จะทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องพรรคประชาธิปัตย์ประกาศทันทีครับบอกว่าเที่ยวนี้เลือกตั้งถ้าเป็นรัฐบาลจะชวนประชาชนเดินหน้าต่อไป ชาวบ้านถามผมว่าเดินไปไหนวะณัฐวุฒิผมบอกว่าเดินไปชิงกรุงพนมเปญมาเป็นของเราครับ เพราะเป็นรัฐบาลชุดเดียวที่มาและรบกับเพื่อนบ้านจนถึงขนาดเรื่องลุกลามขึ้นศาลโลกแล้วครับ ยิงกันไปยิงกันมากัมพูชากับเราอยู่กันมาหลายปีดีดักพี่น้องครับไม่เคยมีปัญหากระทบกระทั่ง อภิสิทธิ์มายิงกันระเนระนาด แล้วบอกว่าจะเดินหน้าต่อไป แล้วพูดอีกนะครับว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราจะไปยกเลิกนโยบายที่ถึงมือประชาชนอยู่แล้วขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่านโยบายที่ถึงมือประชาชนอยู่แล้วเราจะไม่ยกเลิกแต่สิ่งแรกที่เพื่อไทยจะยกเลิกทันทีที่ได้เป็นรัฐบาลคือยกเลิกการตั้งนายกสิทธิ์ ภิรมย์เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศครับ ยกเลิกแน่นอนก็ไอ้คนนี้ไม่เอาไว้ครับ นายกทักษิณสอนผมว่ารัฐมนตรีต่างประเทศต้องหาเพื่อนเข้าบ้านต้องหาเงินมาลงทุนพูดกันเป็นภาษาชาวบ้านก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศมีหน้าที่หาตังเข้าบ้านกสิทธิ์เป็น2 ปี ไม่ได้หาตังเข้าบ้านเลยหาตีนมาอย่างเดียว แล้วก็มีปัญหาจนปัจจุบันอันนี้ยกเลิกแน่แต่ไอ้ที่ไม่ยกเลิกเราจะทำให้ดีกว่าครับถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าตอบแทนอสม.ยังอยู่ไม่ยกเลิกครับยืนยัน ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังอยู่ไม่ยกเลิกครับ นอกจากยังอยู่แล้วจะให้มากกว่าเดิมเดิมเนี่ยได้เดือนละ500ใช่ไหม เพื่อไทยมาพี่น้องครับอายุ60เอาไป600 70 700 80 800 90 1,000เต็มๆ ให้กันให้มันชัดเจนครับ ผู้เฒ่าผู้แก่มายืนฟังปราศัยปั๊บแกคิดคำนวณชีวิตเสร็จสรรพเลย ว่าขณะนี้ฉันอายุ68แข็งใจอีก2 ปีได้700อยู่ต่ออีก10 ปีได้800ครับ พอถึง90 1,000เต็มๆพี่น้องครับถ้าใครถืออยู่ถึง120ผมจะเสนอนายกยิ่งลักษณ์ให้ 5,000 เลยครับ ไอ้ 5,000 นี่ยังไม่ใช่นโยบายนะพี่น้อง รอเสนอก่อนพี่น้องที่เคารพครับเราจะปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทยภายใน1 ปีพี่น้อง พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล2 ปีข่าวทีวีข่าวหนังสือพิมพ์มีแต่ข่าวปัญหาพิษภัยยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแต่ถ้าเพื่อไทยกลับมาจัดการเด็ดขาดเหมือนที่นายกทักษิณได้เคยทำเอาไว้อย่างนี้ชอบไม่ชอบ อยากได้ไหม พี่น้องที่เคารพครับตอนประชาธิปัตย์อยู่เนี่ยปัญหายาเสพติดมันลุกลามมันรุนแรง รุนแรงถึงขั้นไหนครับรุนแรงถึงขนาดตำรวจไปจับลูกผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์พรรคประชาธิปัตย์ข้อหายาเสพติดก็แล้วกันนะ พี่น้องครับถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล30 บาทรักษาทุกโรคยังอยู่โอท็อปยังอยู่จะทำให้ดีกว่าเดิม30 บาทจะพัฒนาจนถึงขั้นให้ฟอกไตก็ได้นี่คือสิ่งที่จะทำให้กองทุนหมู่บ้านชอบไม่ชอบ ยังอยู่ครับหมู่บ้านละล้านตั้งแต่ปี44ทักษิณจัดให้ได้หรือยัง ได้หรือยัง ได้กู้หรือยัง ได้ใช้คืนบ้างไหม ถามเรื่องใช้หนี้เสียงเริ่มแตกครับ เริ่มไม่เป็นเอกภาพ พี่น้องไม่เป็นไรมีก็หามาใช้เขามั่ง คนอื่นจะได้กู้ต่อ แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพี่น้องที่เคารพครับจากเดิมได้หมู่บ้านละล้านเรากลับมาให้เพิ่มอีกหมู่บ้านละล้านรวมเป็น2 ล้านบาทต่อหมู่บ้านทั่วประเทศไทย SML ยังจำได้ไหม SML เอาเงินให้ถึงมือชาวบ้านให้ชาวบ้านคุยกันเองในหมู่บ้านจะแก้ปัญหาพัฒนาเรื่องใดก็ว่ากันไปเลยพี่น้องที่เคารพครับเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนโยบาย SML ให้หมู่บ้านเล็ก 300,000 หมู่บ้านกลาง 400,000 หมู่บ้านใหญ่ 500,000 ให้ทันทีอย่างนี้ชอบไม่ชอบ ผมถึงบอกไงครับ ว่าต้องมาเลือกพรรคเพื่อไทย พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเดินหน้าต่อไปกับเขาอย่าไปครับ จะไปได้ยังไงอภิสิทธิ์อยู่2 ปีเป็นหนี้ 1.49 ล้านล้านบาทนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำประเทศเป็นหนี้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยนายกก่อนหน้านี้26 คนไม่มีใครกู้เงินต่างประเทศเท่าคนคนนี้คนเดียวคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะแก้ไขไม่แก้แค้นหมายความว่าถ้าเพื่อไทยมาจะแก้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 ปัญหาถ้าอภิสิทธิ์มาจะกู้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  ท่านจะเอาแบบแก้หรือเอาแบบกู้ ถ้าเอาแบบแก้ปัญหามาทั้งพี่มาทั้งพี่ หนึ่งอีหลีหนึ่งคักคัก พี่น้องที่เคารพครับ แล้วพอของเราเริ่มมาดีโพขึ้นนำในกรุงเทพก็นำอยู่21เขตจาก33เริ่มมีวิธีการสารพัดแล้วครับ ไอ้พวกนี้พายเรือแข่งกับเราไม่ได้ ก็สั่งหน่วยดำน้ำจะไปเจาะรูท้องเรือเราให้รั่ว ลงมือแล้วครับชื่อนายแก้วสัน กับนายแพทย์ตุล จะไปยื่นหนังสือจะไปดำเนินคดีกับคุณยิ่งลักษณ์กะน็อกกะสกัดไม่ให้ถึงดวงดาวให้ได้คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.เขาออกมาแถลงเมื่อวานนี้พี่น้องครับว่าเรื่องหุ้นของคุณยิ่งลักษณ์มันจบไปแล้วมันไม่มีปัญหามันไม่เป็นคดีนี่ของจริงเป็นอย่างนี้ แต่พวกนี้ก็พยายามหาเรื่องตลอดนี่แหละครับสำนวนไทยเขาว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยแก้วหน้าม้าพี่น้องครับมันเป็นอย่างนี้แหละ และไม่รู้เป็นไรครับพวกเราเนี่ยไอ้พวกวอแวร์อยู่เนี่ยชื่อมันก็ใกล้ๆกัน อยู่กรุงเทพมีนายแพทย์ตุลมาเขตนี้จะมาแย่งคะแนนคุณวราวุฒินี่นายตุลก็อีก พี่น้อง ไอ้ประเภทนี้นี่อย่าเลยตุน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 ไม่เอาครับ เอาของเราเนี่ย ชัวร์ที่สุดตกลงกันไหม เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวเตรียมตัวนะ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่นายกหญิงคนแรกของประเทศไทยกำลังจะเดินทางมาพบปะพี่น้องถามก่อนนายกหญิงเอาไหม นายกหญิงรับได้ไหม พี่น้องครับผมไปถามมาแล้วทั่วประเทศเขาบอกว่านายกหญิงรับได้ดีกว่านายกชายแต่หน้าตัวเมียพี่น้องครับ นายกหญิงรับได้ดีกว่านายกชายแต่ช่างไข่เป็นกิโลพี่น้องครับ ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ ผมเกิดมาแต่อ่อนแต่ออกไม่เคยพบครับ ช่างไข่ไก่ขายเป็นกิโลขณะเวลาอภิสิทธิ์ประกาศนโยบายช่างไข่ขายผมติดอยู่ในคุกพี่น้องครับตกใจเกือบแหกคุกหนีออกมา ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วในประเทศไทย เดือดร้อนกันไปหมดครับนักโทษแต่ก่อนญาติไปเยี่ยมสั่งกะเพราไก่ไข่ดาว20นาทีได้กินเดี๋ยวนี้ญาติไปเยี่ยมสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวญาติเอามาให้แต่กะเพราไก่ส่วนไข่ดาวต้องรอก่อนนักโทษถามว่าทำไมไข่ดาวไม่มาพร้อมกันญาติบอกว่าก็มึงไม่บอกนี่ว่าเอากี่ขีด ปั่นป่วนกันไปหมดทั้งบ้านทั้งเมืองท่านดูเถอะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับเดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์มาเอามาแล้วพี่น้องที่เคารพครับ ขอเสียงชัยโยโห่ร้องดังๆต้อนรับว่าที่นายกหญิงคนแรกของประเทศไทย พี่น้องเชียร์ไหม พี่น้องสู้ไหม เบอร์อะไร เบอร์อะไร พรรคอะไร พรรคอะไร โห่ร้องดังๆดังเองดังเอง พี่น้องที่เคารพครับ เดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์ จะมาพบปะมาเจอพี่น้องเมื่อวานอุตส่าห์พาทีมงานคณะใหญ่ลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้คนในพื้นที่เขาดีใจกันทั้งประเทศพี่น้องครับแต่นายสุเทพเทือกสุบรรณพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเราสร้างภาพนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นชายแท้ๆจะใจแคบกว่ายิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นผู้หญิงเสีย อีกพี่น้องครับ เอาละครับ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางเอาใส่ให้แล้วนะ ครับ เอาแล้วถอดให้แล้วนะ พี่น้องที่เคารพครับขอเสียงตบมือชัยโยโห่ร้องดังๆอีกครั้ง ต้อนรับว่าที่นายกหญิงคนแรกของประเทศไทย พี่น้องที่เคารพครับสู้ไม่สู้ เชียร์ไม่เชียร์ เบอร์อะไร เบอร์อะไร พรรคอะไร พรรคอะไร ยิ่งลักษณ์เอาไหม ยิ่งลักษณ์เอาไหม นโยบายทักษิณเอาไหม พี่น้องที่เคารพครับ ขณะนี้ขึ้นมาบนเวทีแล้วชัยโยโห่ร้องดังๆสู้ไหมประชาชน สู้ไหมประชาชน เบอร์อะไร เบอร์อะไร ยิ่งลักษณ์เอาไหม ยิ่งลักษณ์เอาไหม